เปิดภาพน้องเมตตาลูกสาวอุ้มสิริยากรยิ่งโตยิ่งสวยหน้าหวานถอดแม่เป๊ะ สวยได้แม่ เชื่อแล้วคำนี้มีอยู่จริง หลังได้เห็นใบหน้าของน้องเมตตามาควอสลูกสาวคนโตของอดีตนางเอกดังอุ้มสิริยากร ซึ่งปัจจุบันน้องอายุสิบขวบแล้วและใช้ชีวิตอยู่ที่รัฐออริกอนประเทศสหรัฐอเมริกา ล่าสุดแม่อุ้มได้โพสต์ภาพลูกสาวคนสวยเผยใบหน้าสีของดวงตาที่เป็นส่วนผสมของสาวลูกครึ่งไทย อเมริกา ออกมาอย่างลงตัวพร้อมแคปชั่นว่าเจ้าลูกสาว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมตตาสิบขวบ ด้านแฟนๆถูกใจเข้ามากดไลค์คอมเมนต์สนั่น ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารักที่สุดน้องเมตตา น้องสวยเหมือนคุณแม่เลยค่ะ หน้าตาจิ้มลิ้มพริ้มเพรา สวยได้แม่ค่ะ สวยมากรูปหน้าเครื่องหน้าสวยเข้ากันหมดเลย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวยมากส่งเข้าประกวดค่ะ สวยเหมือนภาพวา